สังฆทานแล้วพอดีลูกสะใภ้ท้องด้วย ก็เลยแวะมา
ครับสวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับวันนี้ก็พบกันในเช้าวันเสาร์ ครับก็มี โยมเจ้าภาพใจดีนะครับเนาะนี่ นำ น้ำมันพืชนำอาหารนะครับมาถวายหลวงปู่นะครับเนาะเอาโมทนาสาธุด้วยเด้อครับเด้อครับ ซื้อวัตถุดิบนะครับมาถวายนะครับให้
ไปตรงไหน
แม่ครัวได้ไว้ประกอบอาหารนะครับเนาะ
หนูก็ไม่รู้จักบุรีรัมย์ค่ะ
เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเนาะเอาโมทนาสาธุด้วยเด้อครับเด้อครับ
ไม่นั่นฉันไม่ ก็ได้
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแสดงที่บ้านเก็บงาศรีสะเกษ นะครับเนาะ ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ลืมหมอเลยโอ้ยก็บุญได้มาลืมนึกเท่านั้นวันนี้เองที่แกงอะไร วันนี้ หมด เอาเลยเอาเลยที่ข้างน้ำให้ฉันเลย ข้างน้ำหมอแกงให้ฉันเลยเอาหมอลูกหน่อยด้วยตะลอย ข้างน้ำให้ใส่น้ำสัก2 ขวด
เมื่อคืนนะครับ ที่อุบลนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังทยอยเดินทางนะครับกลับมาศรีสะเกษมาศรีสะเกษนะครับมาแสดงที่ศรีสะเก
เอา ก็ช่วยกันทำก็เร็วดีตลอด
ษนะครับ ครับ
ถ้าอยู่คนเดียวฉันก็ตะปั๊บตะโปตะปั๊บตะโปคนที่ได้นั่นพ่อนี่เลี้ยวก็เอาใส่ฟืนใส่ไฟแล้วก็มันก็เร็วดิแต่แกไม่มากก็ตะต้งเดฉันต้องใส่ตะต้งดิ โบต้องใช่ไม่ใช่หรอกมันที่ไม่ทันเวลา
เขาบอกว่าเป็นขนมทางบุรีรัมย์
ต้องบางทีเขาเห็นมาวัดเป็นผู้ใช่หัวหลายเขามองอยู่เขาว่า
หลวงปู่ก็เอาแจก
ใช่ของเขาเป็นว่าลินเนาะ
อันนี้นี่หนูจะมาปอกมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
เออเอาไม่ใช่หัวใส่ใส่ ไปแล้วไม่แข็งอย่างนี้แล้ว โอ้
ครับ
โหติ๊บกันที่
เขาบอกหากินยาก
วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับเรามาติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขนะครับเนาะกับวันนี้ก็ มีกิจนิมนต์นะครับช่วง5 โมงนะครับเนาะ5 โมงเช้านะครับเนาะก็ มีกิจนิมนต์ที่โรงเรียน เทียมนครนะครับเนาะตำบลหนองนาคนะครับเนาะ
ดีใจหลวงปู่อะพอเอาอะไรมาถวายแล้วหลวงปู่
อากาศเย็นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ 18-19 องศานะครับอากาศเย็น
แม่ค้าบอกเขาทำอร่อย
ครับอากาศเย็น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 
ต้องแล้ว
ยังเย็นอยู่ยังหนาวอยู่
เป็นนี้เป็นไทย ประคองหน่อย ประคองนั่งนะ คนเดียว ไปดูก่อนได้ขึ้นก่อนที่ประคองนี่ก่อน
ค่ะ
นั่งในประคองเลย
ได้ไหมคะหลวงปู่
ลมเย็นลมเย็นครับโอ้
พูดไงว่าไงขออีได้ผัวคนไทยในเด้อ
ไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยขอให้ลูกสอบติดขอให้ชีวิตมันรุ่งรุ่ง เรื่องตัวเองไม่หวังอะไรเลยพี่น้อยเอ้ย หนูไม่ปรารถนาเรื่องคู่แล้วพี่ร้อยหนูปรารถนาเรื่องเงินกับลูก พอแล้ว
<laughs> ครับเอาวันนี้วันเสาร์เนาะวันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่22นะครับ สาวน้อยก็มีคิวแสดงอยู่ที่ศรีสะเกษนะใกล้ๆบ้านลาเนาะ
6 ขวดค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้แกช่วยยก
เบิร์ดก็เบิร์ด ดอกไม้
ระวังหน่อย
หัวหอมกระเทียมหนูใช้เนาะ
มีเจ้าภาพใจดีซื้อ
แต่มันต้องใช้ทุกวันไงนะ
วัตถุดิบ น้ำมันพืช
ต้องคัดมันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
นะครับมา ถวายหลวงปู่
หลวงปู่ดึงขนมตดหมาไว้
นี่นะหลายน้ำปลาใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นซอส
นี่ซอสเดเอามาเถอะมันไม่มีแล้วคนนี้
โอ้ ควันดีควันดี ควันดีควันดี แม่ครัวแม่ครัว
อุ้ยตะลอยทำไมกวน
มือไง กาบไม้ด้วย
ครับก็มีญาติโยมมากราบหลวงปู่เรื่อยๆนะครับเนาะวันนี้วันเสาร์น่าจะ คนเยอะอยู่นะครับเนาะ
อ๋อปลากระป๋องใช่ไหม
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อ